โน้ตเพลงใน Minecraft มีมากกว่า 20 รูปแบบทั้งเสียงธรรมชาติ เสียงชาวบ้าน หรือแม้กระทั่งเสียงถ้ำหลอนๆแต่มันเคยมีโน้ตเพลงที่เคยถูกสาปบางคนเรียกมันว่าบทเพลงแห่งความตาย หรือจริงๆแล้วมันคือ Incredible Block Sprunki แล้วมันคืออะไรกันแน่ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์ 1,000 แชร์ตอนนี้ แล้วไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมว่าตรงนั้นคืออะไรฮึ ปุ่มไลค์ไง ถ้าไม่กดไลค์ผมมาสั่งปิดเกม Roblox ถาวร ใช่ละครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในเกม Minecraft ที่มีข่าวลือเกี่ยวกับ Incredible Block Sprunki เว้ย หรือมันคือไอตัวละครที่แบบเอาหมวกไปใส่ใช่ไหม แล้วมันจะเล่นบทเพลงต่างๆ มาให้เราฟังอะทั้งเสียงกลอง เสียงเบสอะไรพวกนี้เว้ย แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถึงมาอยู่ใน Minecraft ได้ แล้วผมเกิดที่ไหนเนี่ย ป่า Dark Forest เหรอ SEED เดี๋ยวทำไมระบบ SEED ถึงเป็นข้อความได้ เขียนว่าโน้ตเพลงที่หายไปไม่สามารถประกอบบทเพลงใหม่ได้สมบูรณ์ โน้ตเพลงที่ถูกลืม Incredible Block Sprunki เดี๋ยวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะมีตัว Orange พวก Lady ด้วยปะอันนี้คือเปียโนเหรอผมลองเนี่ย สามารถเล่นได้ปกติเลย แล้วมันมีโน้ตเพลงไหนที่มันหายไปอ่ะก็ดูปกติดีนี่หว่าผมว่า ซ้ายขวามีอะไรปะเนี่ย หลอน เอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชมถ้าผมพลาดอะไรไป คุณผู้ชมก็ลองย้อนคลิปกลับไปแล้วปรับเป็น 0.25 แล้วคอมเมนต์บอกผมทีนะ โอเค ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ขออนุญาตเดินสำรวจเลย ไปเลยดีกว่า โย่ ว้าว มันคืออะไร เราต้องตามมันนี้ไปเหรอ มันเหมือนกำลังนำทางเราไปที่ไหนสักที่เลยอ่ะคุณผู้ชม โอเค ผมตามไปก็ได้ครับ เรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง จู่ๆมันก็มีโน้ตเพลงเกิดขึ้น ผมทำได้แค่ ต้องตามโน้ตเพลงเหล่านี้ไป เหมือนมันจะสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ ผมลองเก็บดู ผมจะตายไหมเนี่ย อย่าเก็บ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่นา อุ้ยบ้านแป๊บนึงนะครับ มันมีบ้านเหมือนกันสองหลังเหรอแป๊บนะแสดงว่าต้องมีคนอาศัยอยู่แน่เลยใช่ปะ โอเคผมว่าเราไปดู <gasps> ใครอะเดี๋ยวตัวสีส้มๆเชื่อบอกนะว่าออเลนอะออเลนจากสปองกี้บ็อกเหรอสปองกี้ อุ้ยเขาเดินไปในบ้านว่ะแป๊บนึงนะผมแอบสะกดรอยตามก่อนขอกลายร่างเป็น stalker ตอนนี้อย่าให้มันจับได้ก็พอเขาอยู่หน้าบ้านจริงด้วย เขาเข้าบ้านไปแล้วบรรยากาศละมันคือบ้านหลังนี้ใช่ไหมหรือว่าบ้านหลังนี้มันคือบ้านของโอเลนอาจจะเป็นไปได้นะครับเอาละแอบเข้าบ้านหลังนี้ดีกว่าคุณผู้ชม เปิดเข้าไปเจออะไรไหมเนี่ย โอ้เสียงอะไรอ่ะโอ้ย เสียงกองอย่าบอก โอเลนโดนกิน
เฮ้ยแล้วใครอ่ะ
ไอ้ฟ้าเพื่อนเดี๋ยว
คือเมื่อกี้ มันมีเสียงดนตรีบรรเลงปีศาจคล้ายๆเสียง Moonlight Sonata ของบีโธเฟน แล้วผู้ชายคนนั้นที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็โดนฆ่า
ว้าอย่าบอกเลยว่าไอ้คนที่ตัวสีส้มๆแล้วมันโดนฆ่าเหรอ
ใช่เพื่อนมันเป็นเสียงดนตรีปีศาจกูพยายามแอบกูเลยรอดมาได้
มานี่ลงมาลงมาลงมาผมว่าเรื่องนี้มันต้องได้รับข้อพิสูจน์ว่ะแป๊บนึงนะครับลองดูหน่อยมีอะไรเกิดขึ้นไหมแถวนี้โอ้ยซิมโฟนีที่ถูกลืมคฤหาสน์อย่าเข้าไปเด็ดขาดเดี๋ยว
อย่า เด็ดขาด
ไม่ให้เราไม่ได้คฤหาสน์นะ โอเคครับป่ะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวเราไปที่คฤหาสน์กันเลยดีกว่า
จะไปจริงเหรอเพื่อน
ผมบอกว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับไปกันดีกว่าเว้ยซูโร
ไปก็ได้
การเดินทางไปยังคฤหาสน์นั้นไม่ใช่เรื่องยากต้องผ่านทั้งเดินเรือตะลุยป่าและในที่สุดเราก็เจอกับคฤหาสน์ที่ถูกลืม โอ้ my god
ไอ้ดาวนี่เป็นปราสาทนรกปราสาทปีศาจปราสาทซาตาน
ไม่มันคือคฤหาสน์ที่เรากำลังตามหาไงเพื่อน
โอ้มันมีจริงเหรอเนี่ย
ว้าวเดี๋ยว
โซนาต้า
ซูโร
ฮะ
ถ้าผมจำไม่ผิดเงาที่เรากำลังมองอยู่มันคือตัวละครจาก Incredibox Sprunki
เฮ้ยนี่มันไอตัวที่มันใส่หมวกแล้วเล่นเพลงดิ
ใช่ ด้านซ้ายออเลนด้านขวาแลดดี้เพื่อนสนิทของไซมอน
ออเลนกับแลดดี้
เดี๋ยวนะไซมอนสนิทกับแลดดี้และแลดดี้ก็สนิทกับไอออเลนป่ะถ้าผมจะไม่ผิดแล้วก็มีครักเกอร์ไซมอนเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตัวละครที่วิ่งไวที่สุดในเกม
โอ้
มันว้าว
วิ่งไวชอบเสียง ที่มีความไพเราะและรวดเร็ว
ว้าว
โอเลนชอบสร้างจังหวะที่เป็นของตัวเอง
นี่ไง เขาบอก
ไม่ชอบเสียงสูงที่รบกวนจังหวะ
ใช่ คือเขากำลังอธิบายตัวละครที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบโอ้โห
เคิร์กเขาชอบสร้างสรรค์เสียง
คักเกอร์เว้ยโอ้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอ้ยเหมือนในเกมเลยไอ้ฟ้า
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเขาเริ่มเล่นเพลงแล้วเหรอโอ้ยอดเลย
ใช่ แล้วไงอ่ะมีแค่บทเพลงเดียวเหรอ แล้วอะไรอ่ะงง ว้าย
ว้าว
ว้ายอะไรไงอะไรไงไอ้ตัวร้อนหนี
ว้าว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 โบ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 ชิวชิวอ้าว
หนีหนี อะไรเนี่ยโอ้มาดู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 ช่วยด้วย
ไอ้เรา
ช่วยด้วยอะไรกำลังบทเพลงเบรดบทเพลงของด
โอ้ยหรือว่านี่มันคือบทเพลงความตาย
ู ใช่เหรอไอ้ โอ้หายนั่นไงฟ้าเอ็งไปทำอะไรกับไอ้เจ้าเมื่อกี้หรือเปล่าเขาเลยไม่ชอบอ่ะ
กูไม่ได้ทำเลย
แป๊บนะ
กูต้องใส่ชุดเกราะแล้วเนี่ย
ออเลนไม่ชอบเสียงสูงที่รบกวนจังหวะแล้วเราไปทำเสียงสูงตอนไหนอะ
นั่นดิ
อุ้ยไม่เก่งเอ้ยไอ้ฟ้าใจเย็นเพื่อน
เออลองท้าทายอีกรอบไง
ไม่กลัวเหรอวะ
ก็กลัวแหละแต่กูอยากรู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
โอเคไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมว่าคฤหาสน์นี้มันดูน่าสงสัยมาก โอ้เอาล่ะถ้าคุณผู้ชมเจออะไรก็ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ
เข้าไปดิเพื่อนเป็นไร
ไอ้ฟ้าแป๊บนึง ดูกูดิเพื่อน
ดูแล้ววะ
กูได้หมวกแดง
หนุ่มน้อยหมวกแดง
เดี๋ยวถ้าผมจำไม่ผิดมันมีทั้งหมวกแดงแล้วก็หมวกดำ
หนุ่มน้อยหมวกแดงหมวกดำลูกก็เป็นหมวกเรนโบว์
ไม่แต่ถ้าพูดถึงหมวกดำในเกมมันคือมันจะเปลี่ยนเป็นร่าง horror mode เฮ้ยแย่แล้วไอ้ซัวมาดูนี่แล้วเพื่อน
มันยังเป็นหมวกแดงอยู่ไม่ใช่หรออะไรน่ะ
ซินเนอร์นักเขาเรียกว่าอะไรนักโทษหรือบาปเนี่ยแหละ
เขาโดนตึงไว้แล้วตาย
โย่
ไวโอลินคำสาป
ใช่ใช่ช้าคำสาปเหรอ
กูว่าน่าจะใช่นะเพื่อน
มันเล่นได้ปะเนี่ยเล่นไม่ได้มั้ง
ได้มันมีเสียง NPC เต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้นั่นดิแป๊บนึงนะตรงนี้เหรอขอเดินดูหน่อยนะครับคุณผู้ชม
อะไรอ่ะ
โอ้โหไม่
โอ้ทำไมชาวบ้านเขามาอยู่เนี่ยต้องฆ่าทิ้งไหม
แป๊บนึงผมว่าอาจจะมีเบาะแสอะไรหรือเปล่าเราลองสังเกตมันดูก่อนตอนนี้คือหมวกเรายังเป็นสีแดงอยู่เราชิวๆเว้ย มันมีเครื่องดนตรีด้านล่างนี่นะ สวัสดีครับอุ้ยเดี๋ยวจะบอกนะว่าชาวบ้านพวกนี้คือเขารักในการเล่นดนตรีหรือ
เขามันเล่นดนตรีวะเพื่อน
มีเล่นมีอยู่ ไม่มีอะไร ปกติมาก
วางเครื่องดนตรีให้เขาหน่อยดีกว่า
อุ้ยเดี๋ยว ชิปกายแล้วแป๊บนึงนะครับคุณผู้ชม
อะไรวะเพื่อน
แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้ผมเผลอเล่นเพลงจังหวะสูงหรือเปล่าอ่ะ
กูว่าเสียงมันก็สูงอยู่แต่มันคงไม่น่าใช่หรอกมั้ง
วันนี้เราซูโรรีบไปดีกว่าเว้ย
ไปด้วยเว้ยกูว่าเสียง NPC มันจะเยอะเกินไปละ
สำรวจด้านซ้ายเฮ้ย what ทำไมประตูมันเปิดมีใครอยู่หรือเปล่า
เราเจอแล้ววะตอนนี้กูอยู่ห้องสมุด
ไม่มีเสียงชาวบ้านตรงนี้อ่ะกูอยู่ในห้องที่เป็นฟักทองอ่ะเพื่อน
กูมาแล้ว
เฮียมีเสียงชาวบ้านจะบอกนะว่าชาวบ้านเล่นแล้วก็โดนหายไป
เป็นไปได้ยังไงอะเพื่อน
ขอเราเล่นเพลงเสียงสูงดูนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่หว่าเราอาจจะคิดไปเองหรือเปล่านี่
ใช่เพื่อนเราคิดเอง
ว้าว
เอ้าไอ้เทา
ไอ้ซูโร่ ออกมาแล้วเพื่อน
กำลังเล่นเพลงแล้วมึงหายไปไหนแล้ว
อยู่นี่
แล้วมึงมาดีได้ยังไง
ไม่มึงลองดูทางเดินดิมันแคบลงอ่ะ
เราจะไปทางเดินมาแคบลง
เดี๋ยวทางออกอยู่นี่บ้านเมื่อกี้ลองทุบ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  โอ้ โหเริ่มแปลกๆแล้วโอเค
โอ้
โอเคฟึบนี่บอกมาแล้วซูโร่โอ้ยชาวบ้านยังอยู่นะ เงียบเกินไปหรือเปล่า
นี่อะไรเงียบเกินไปใครเงียบ
เอาป้าเราเป่าเพลงดิเพื่อน
นี่เป่าละเป่าละ เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
เสียงก
แอบก่อน อุ้ยเดี๋ยวมันเล่นเป็นจังหวะปะเนี่ย
มันเป็นจังหวะเลย
เสียงเหมือนของออเรนเลยนะ ว้าว
โอ้ไม่ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
อะไรเนี่ย
ไอ้โน่หน้าประตูมีคน
แลดดี้มา โย่เดี๋ยวไฟ ฮะ มันเหมือนกำลังเปิดเส้นทางของแลดดี้ให้มาหาเราเหรอ แลดดี้อยู่ตรงนั้นหมายความว่าอะไรอะ
มันหมายความว่ายังไง
ฮะ
เราจะโดนปีศาจฆ่าไม่
What คืออะไร
มันมาแล้วมันมาแล้
แลดดี้มาเอ้า
ว
What และเราอยู่ไหนเรามาที่ไหนเนี่ยมันมีเสียงเพลงเดี๋ยวมันเหมือนเสียงเพลง horror เลยป่ะ
หรือว่าเราโลกเข้ามาในโลกของเจ้าพวกนั้น
แป๊บนึงนะเสียงเพลงมันดังรัวๆเลยหมายความว่าอะไรเนี่ยคุณผู้ชมโอ้
งงไปหมดแล้วอ่ะเพื่อน
โลกของแลดดี้อย่างนั้นเหรอ จู่ๆแลดดี้ก็ได้ส่งเรายังมาสถานที่แห่งหนึ่งมันดูเหมือนสวนสาธารณะแต่ทำไมต้องส่งมาที่แห่งนี้ด้วยตัวขวาทำอะไรเราไหมเนี่ยแลดดี้จะไปหมดเลย
ตัวขวาตัวซ้ายตัวน่ากลัวเต็มไปหมดเลยบนโลกใบนี้บนโลกใบนี้เราไม่มีชีวิตเหลืออยู่แล้ว
มันเหมือนว่าเขาส่งมายังโลกของแลดดี้แต่ว่าทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นโลกของแลดดี้เต็มไปหมดเลยโอ้
โอ้ยิงมันทิ้งได้ไหมเนี่ย
โอ้ เขามองเราหมายความว่าอะไรอ่ะ
กูก็ไม่รู้ว่ะเพื่อนแล้วเขามองเราเขาจะว่าอะไรวะ
หรือว่าเขาไม่ชอบเราหรือเปล่า ใช่ไหมเพื่อนเอ็งไม่ชอบว้ายเดี๋ยวกลับเป็นลาเฮอร์เลอร์ลาเฮอร์เลอร์ลาเฮอร์เลอร์ไอ้บ้าลาเฮอร์เลอร์
ขับใส่ขี้หน้าเรา ตายเราตาย มันกลายเป็นลาเบลเลย
อย่าทำเพื่อนฉันนี่แน่นี่แน่
กูหนี กูฆ่ามัน
นี่แน่โอ้ยหมวกดำหมวกดำ
กูฆ่ามัน
ผมกลายเป็นหมวกดำแล้วคืออะไร
มันกลายเป็นโบกดำได้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวเขากำลังไปไหนกันอะ
ไปไหนกันอะ
What ไอ้ฟ้ากูเป็นหมวกดำกูดูเห็นมั้งดูดิกูดูดิถ้าผมจำไม่ผิดหมวกดำเนี่ยมันหมายถึง horror mode ที่เราเคยเล่นกันไอ้ซูโร แล้วตอนนี้เดี๋ยวนะ What Why Lady ถึงมารวมกันตรงนี้มันมี
มันมีอะไร
ควันมันมีควัน
มีควันและแมว
เดี๋ยวนะผมหาควันไม่เจอเอา What
เพลงอะไรเนี่ย
มันเป็นเปียโนเหรอ เดี๋ยวนะมันเป็นเพลง horror เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
แล้วทำไมมันใหญ่ขึ้น
อะไรเนี่ย What mean What mean มันไง What
มันใหญ่ขึ้นแล้วมันก็กลายร่าง
Oh my god bro
เฮ้ยนี่มันตัวชมพู
คักเกอร์ชมพูอะไรคักเกอร์ไอ้ฟ้า
โอ้มันเขาเดินแล้วเขาเดินแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวคักเกอร์เดี๋ยวนะถ้าผมจะไม่ผิดคักเกอร์ไม่ชอบอะไรอ่ะไม่ชอบ เฮ้ยเขาไม่ได้บอกมันแค่บอกว่าชอบความคิดสร้างสรรค์
โอ้เอ็งว่ามันกำลังจะทำอะไรที่สร้างสรรค์หรือเปล่า
ว้าวอย่าไปต่อยมันนะเว้ยฟ้า
ทำไมวะเอ้า
เอ้ นั่นไงบอกแล้วว่าอย่าต่อย
กูอยู่ที่ไหนเนี่ย
แล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆตัวละครอื่นๆมันจะบอกสิ่งที่ชอบและไม่ชอบแต่ทำไมคลักเกอร์ถึงบอกแค่ว่าชอบความคิดสร้างสรรค์แต่ไม่ได้บอกสิ่งที่ไม่ชอบหรือจริงๆแล้วเจ้าคลักเกอร์มีบางสิ่งบางอย่างแต่มันไม่สามารถพูดได้แล้วตอนนี้เลยก็คือเราอยู่ไหน
เราอยู่ในถ้ำ
ใช่เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าในเกมของ Incredible Sprunki อ่ะมันไม่มีเกี่ยวกับเรื่องถ้ำใช่ไหมแต่ว่ามันส่งยังออกมายังห้องลับ
หรือว่านี่คือเรื่องที่มันปกปิดไว้ภายในเรื่อง
อุ้ยอาจจะเป็นไปได้นะครับขอลองสำรวจเหมืองดูหน่อยหวังว่ามันจะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เราใส่หมวกดำอยู่
โอ้ยหมวกดำเนี่ยตัวซวยเลยเพื่อน
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ เอ้ยอะไร
เว้ยมาหมดเลยมาหมดเลยว้าว
ไม่ได้ ตัวอะไร
สู้เราช่วยด้วย
เฮ้ย
ยิงมาเลยมาเร็ว
ช่วยช่วยช่วย
เย้ตายตายตาย
มันมาไม่พักเลย
เอาเอ็งทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรนะแล้วทำไมเรากลับมาที่เดิมหรือที่ใหม่
ว้าแน่ที่ใหม่ว่ะนี่มันโลกของไซมอน
โอ้ย โอ้ยไซมอน
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าจะไม่ผิดไซมอนคือตัวละครที่วิ่งไวที่สุดในเรื่อง
ใช่
มันวิ่งไวจริงไหมเนี่ยถ้าผมลองไปใกล้มันจะวิ่งปะสวัสดีครับไซมอนวิ่งให้ผมดูหน่อยดิว้าวมันวิ่งไวจริงดูดิมันวิ่งไวจริงดูดิโอ้ my god เดี๋ยวลองเดินสำรวจดูหน่อยดิแต่เหมือนไซมอนเขาจะแบบเป็นมิตรกับเราหรือเปล่าแล้วโซนนี้มันคืออะไรเนี่ยมันเหมือนเป็น
อะไรอะเหมือนเต็นท์ที่นอนผู้ประสบภัยเลย
โอ้ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าคือที่นอนของไซมอนน่ะ
ไซมอนนอนอะไรแบบนี้หรอ
มันเหมือนไซมอนมิติของไซมอนมากกว่านะให้ผมเดา
เป็นโรคไซมอนมันดูหน่อมแนมตุ้งติงกระดุงกระดิ่งอย่างเงี้ย
มันมีคอนเสิร์ตด้วยดูดิ
โอ้ my god ผมนี่ concern เลย
อุ้ยมีรูปปั้นเดี๋ยวทำไมโลกของไซมอนมันดูแบบดูดีที่สุดเลยอะที่ผมดูมา
นี่เขาเล่าในเสียงเพลง
ไม่ ไอ้ฟ้าดู
โอ้
นี่มันร่าง horror ของไซมอนนี่หว่า
ไม่คงเป็นลางเลย
ผมเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วว่ากับรูปปั้นอันนี้มันมีเบาะแสที่ไหนบ้างใจเย็นดิไซมอนอย่าวิ่งไวอย่างนั้นพี่ไม่ชอบ
โลกนี้กำลังจะพังทลายเท้า
ไอ้ฟ้าดูตรงเสาชิงช้า
โอ้ยแล้วทำไมเสาชิงช้ามีไซมอนลงมาตายอย่างนั้นอ่ะ
ฮัลโหล
ทำไมไซมอนทำอย่างนั้น
ไหวไหมเนี่ยเราต้องช่วยไซมอนไหมเนี่ยช่วยไงอะ
โอ้ยเรียกเราฆ่ากันไป
วางบล็อกช่วยเอาไม่ได้เอาหายหมดแล้วเดี๋ยวการที่ไซมอนฆ่าพยายามฆ่าตัวตายหมายความว่าอะไรอะ
หรือว่าโลกนี้มันมีปีศาจซ่อนอยู่มันไม่อยากอยู่
เรามาโซนนี้ดูหน่อยโซนนี้คือโซนอะไรโซนบาร์สามารถซื้อน้ำตรงนี้ได้อันนี้คืออะไรโอ้ VIP เข้าไป VIP กันเร็ว
อะไรอะ Ultra VIP
โอ้ my god อุ้ยอะไรขาวๆดำๆวะ
มีอะไร Ultra VIP
นั่นน่ะสิ
ก็ปกติ
เดี๋ยวนะ
อะ
มันมีตาเพิ่มมาป่ะน่ะ
ไหน
เฮ้ยหรือผมคิดไปเองวะ
เพลงมันมีเท่าเดิมนี่
เฮ้ยคุณผู้ชมใครเห็นอะไรแปลกก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะว้าว้าแปลกแล้วไอ้ฟ้าช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้า เห็น
อ้าวตาย
ไม่
ไอ้ซูโรแกรอดไหมเพื่อน
กำลังจะไม่รอดเพื่อน
ไม่ ไซมอนลาก horror อย่างโหดเลยโอ้
โอ้
ย
มีออเดนเลย
ตายหมดเลย เลิก